รู้ไหมคนดี ฉันนี้อยากบอกว่ารัก อยากจะเข้ามาทัก อยากบอกว่ารัก รักเธอจริงๆ รู้ไหมคนดี ฉันนี้รักเธอยิ่งนัก อยากเข้ามาบอกรัก รักเธอรักเธอเหลือเกิน รู้ไหมคนดี ฉันนี้แอบรักเธอ รักเธอเสมอ รู้ไหมคนดี เธอนี้เป็นคนรูปหล่อ ฉันนี้เป็นคนมอซอ รักคนรูปหล่อ หล่อจริงๆนะจ๊ะ รู้ไหมรู้ไหม